นี่ อ๋อวันนี้เป็นวันครบครบรอบเหรอคะอ๋อวันครบรอบนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ครบรอบแอนเชียร์นะคะ มีการมาช่วยนะคะ สินค้าเอ่อชาเม่แอลกอฮอล์นะคะของของเราเนี่ยไป บริจาคด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เราจะอ่านไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มา anniversary ด้วยนะคะ เชียร์จะเขียนของหวาน ของหวานในใจ นี่ ในใน anniversary ขอเขียนความหวานไว้ในใจหน่อยนะคะ ของหวานในใจของเชียร์ที่เชียร์จะเขียนเนี่ยคืออะไร จะเขียนใส่ในนี้ไว้ แล้วก็จะใส่ให้น้องไก่ได้ดูแลไว้นะคะ อ่ะ มีขนมเค้ก ของหวานในใจก็คือแม่แอน รู้ได้ไงว่าหวานอ่ะ รู้ได้ไงฮะทำไมรู้อ่ะ เขาต้องเป็นคนรู้สิทำไมทุกคนถึงรู้อ่ะฮะ แหมน้ำผึ้งกินใบซีเรียม ขนมเค้กแม่หรือเปล่า มีบัวลอยด้วยอ่ะลองดู ไม่จำกัดคิดว่าของหวานในใจที่เชียร์จะเขียนนี่คืออะไรครับมึงนะคะ เขียนก่อน ห้ามดูนะ ห้ามดูนะ นี่คำตอบอยู่นี่แล้วนะคะ ฟึบ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเฉลยสามคนที่ชม live สดๆ แห่งนี้เท่านั้นนะคะ โอ้โห บราวนี่โมจิช็อกโกแลต ชานมไข่มุก ห้ามใครรู้นอกจากแฟนเด็ก ไอศครีมน่าจะเหมาะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน คิดว่าเป็นอะไร คิดว่าเป็นอะไรอ่ะ อีกเกมหนึ่งเรา มีเงาปริศนามาให้ทาย กติกานะคะทุกคนคะ ทายให้ถูกว่าเงาปริศนาเนี่ย ดีๆนะ คือใครก่อน คือใคร และ อ่ะ พูดพูดใบ้ก่อนละกันเขาเป็นพรีเซนเตอร์ชาเม่เนี่ยแหละ คือใครนะคะ แล้วก็ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอะไร เออ มีทั้งหมดสองเงาปริศนาด้วยกันนะคะ เช่น อันนี้เช่นนะ สมมติ คุณ คุณแอนสิเรียมอย่างงี้พรีเซนเตอร์อะไรก็คือพรีเซนเตอร์ชาเม่คอลลาเจนอ่าชาเม่คริสตัลคอลลาเจนแบบนี้นะคะ ก็ลองดูว่าสองรูปนี้คือใครและเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอะไร อ๋อ นี่พรุ่งนี้ก่อนจะจากไปเดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ แม่แอนไปแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ สิบโมงยี่สิบ ที่ช่องไทยรัฐทีวีนะคะ กดหมายเลขสามสิบสองนะคะ ไปให้กำลังใจแม่แอนเยอะๆด้วยนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะทุกคนให้กำลังใจแม่จะได้มีกำลังใจในการแบบไปทำงานเช้าๆรายการสดมันเหนื่อยนะคะทุกคนเราต้องให้กำลังใจเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชม live กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มา anniversary นะคะ ให้เชียร์กับแม่แอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกพรุ่งนี้นะคะ เชียร์ฝากทุกคนให้กำลังใจแม่แอนด้วยนะคะ แชร์ข่าวสาวสตรองแม่เอาโปรดีๆไปฝากแน่นอนเลยนะคะไทยรัฐทีวี สิบโมงยี่สิบ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดู live ครั้งนี้แล้วครั้งหน้าเจอกันหกโมงเย็นที่นี่ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ ทาง Facebook แห่งนี้ บ๊ายบาย